อาจจะมีใครที่เคยสับสน และบางคนคงดิ้นรนไขว่
ตอนเด็กๆ พ่อเคยเล่าให้ฉันฟังว่า มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่มีหัวใจพิเศษ พวกเขาถูกส่งมาจากดาวดวงหนึ่ง เป็นดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับสวยงาม และโดดเด่นที่สุดบนท้องฟ้า ว่ากันว่าพวกเขาลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อทดสอบคนกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มนี้เป็นคนที่มีหัวใจดวงพิเศษ ฉันเองก็สงสัยมานานว่าคนที่มีหัวใจพิเศษนั่นคือใคร จนวันหนึ่ง ฉันได้พบกับคนคนหนึ่ง เขาพาฉันเดินทางมาตามถนนเส้นนี้ เพื่อมายังบ้านหลังหนึ่ง แล้วฉันก็ได้พบกับใครหลายๆคน ที่เดินทางตามถนนเส้นนี้ พร้อมกับความสงสัยเช่นเดียวกับฉัน บ้านหลังนี้มีเด็กๆที่หลากหลายลักษณะ พวกเขามีความพิเศษที่แตกต่างกัน และการเดินทางของฉันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะตลอดเส้นทางเดินฉันต้องพบกับบททดสอบมากมาย คนคนนั้นทำให้ฉันพบกับบททดสอบหลายอย่าง บททดสอบแรก คือการตระหนักได้ถึงภาระหน้าที่ที่ฉันต้องทำ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆในบ้านหลังนี้ ฉันเรียกแบบทดสอบนี้ว่า ความดี แบบทดสอบที่สอง การที่ฉันได้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆ ทำให้ฉันเข้าใจแล้วว่า ฉันต้องดูแลเด็กๆแต่ละคนแตกต่างกันออกไป ฉันคิดว่าเด็กๆกลุ่มนี้ก็เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่หลากหลาย ที่พร้อมจะงอกงามและเติบโตในเวลาที่พร้อม เพราะแบบนี้ฉันจึงต้องดูแลและโอบอุ้มเมล็ดพันธุ์เหล่านี้อย่างดีที่สุด นั่นคือความจริง และแบบทดสอบสุดท้าย การเข้าใจถึงความรู้สึกตนเอง ฉันค้นพบแล้วว่าสิ่งที่ฉันทำมาทั้งหมด ดึงความรู้สึกของฉันออกมาจากความเคยชินบางอย่าง และฉันได้สัมผัสในวิถีของเด็ก ผ่านการเล่น ผ่านการเคลื่อนไหว ผ่านงานศิลปะ หรือผ่านบทเพลงต่างๆ นั่นก็คือความงามที่ฉันสัมผัสได้ฉันเรียกแบบทดสอบนี้ว่า ศิลปะด้านใน ฉันพร้อมแล้วที่จะส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้คนที่มีหัวใจดวงพิเศษ เช่นเดียวกับฉัน คนที่พร้อมจะจับมือกัน เดินบนเส้นทางสายพิเศษ ที่เราใช้ศิลปะด้านในเป็นหัวใจหลักในการนำทาง
ลาลาลา ลาลา ลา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  ลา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  พร้อมกันนะคะ ลา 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 ลวยบัวชี ฉันชอบกินทุกที กินแล้วตัวอ้วนดี กล้วยบัวชี อร่อยดี ฉันชอบกินทุกที กินแล้วตัวอ้วนดี เลยไปนั่งกับเพื่อนคนหนึ่ง ฉันนั่งที่ปลายข้างหนึ่งแล้วเพื่อนก็นั่งที่ปลายข้างหนึ่ง แล้วฉันรู้สึกดึงดึงดึงขึ้นดึงลงกระดกไปกระดกมา เธอขึ้นฉันลง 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 ขึ้นลงบนไม้กระดก
พลังของนิทานนะคะมันจะเป็นพลังที่ทำให้อยู่ภายใต้ใต้สำนึกนะคะแล้วก็เป็นพลังที่ ที่มันจะมีคำตอบเมื่อเราโตขึ้น อันนี้คือสำหรับพี่ต้องเองที่ได้ที่ได้สัมผัสกับเรื่องของนิทานนะคะตั้งแต่เด็กๆนะคะก็จะมีครูหรือแม้แต่พ่อหรือแม่ที่เล่านิทานให้ต้องฟังนะคะต้องโชคดีที่พ่อจะชอบเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนนะคะ แล้วตอนนั้นเราก็ฟังด้วยความรู้สึกมีความสุข แล้วก็มีจินตนาการ นะคะแต่เราก็ไม่ได้มีคำตอบแต่พอเราโตขึ้นมาเรารู้ว่าอ๋อนี่คือคำตอบของนิทาน
ได้เวลาของโลกนิทาน สะพานสายรุ้งทอดยาว จากดวงดาวสู่ตัวเจ้า จากตัวเจ้า สู่ดวงดาว มา นั่งฟัง มา ล้อมวง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเรื่องราวเกิดขึ้นณที่แห่งหนึ่ง และเรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้อีกทุกๆที่
ช่วยส่องแสง ให้เจ้า
วันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าคนที่มีหัวใจพิเศษคือใคร ตัวฉันเองนี่แหละ คนที่มีหัวใจดวงพิเศษ ที่พร้อมจะโอบอุ้มและดูแล เด็กที่มีหัวใจพิเศษเช่นกัน
อาจจะมีใครที่เคยสับสน และบางคนคงดิ้นรนไขว่คว้า
อาจเคยท้อเสียใจหวังไว้ไม่ได้มา จนแม้เคยคิดจะหนีหน้าผู้คน
ด้วยวงแขนและเพียงมือสอง โอบประคองหัวใจเจ็บช้ำเส้นทางนั้นมืดมน ขาดฝนอันชื่นช่ำ มนมัวด้วยความมืดดำสิ้นหวัง
หากดอกไม้ แย้มบานในใจแห่งผู้คน ที่ทุกทน ความสว่างส่องทางสับสน ด้วยความรักที่มอบแก่กัน
ให้ดอกไม้ นั้นแทนความงามแห่งน้ำใจ ยิ่งใหญ่ เมฆหมอกก็คงสลาย
ด้วยดอกไม้คือความสดใส ในแสงตะวัน 花は花よひたすら咲く花は花よひたすらに散るคือดอกไม้อันดีงาม คงอยู่ด้วยความสดใส คือดอกไม้ของน้ำใจ งดงามเพียงใดให้ แก่กัน